สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในวิดีโอที่เป็น Secret จริงๆนะครับ น่าจะเป็นพลังงานส่วนน้อยที่จะได้ดึงดูดคลิปวิดีโอนี้นะ มีบางคนคงเคยเจอความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจน หรือไม่ก็แบบเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังพัฒนา แต่ว่าอยู่ดีๆมันก็แบบ มีความรู้สึกบางอย่างว่าเฮ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามถึงไม่มีการ take action อะไรกลับมาเลยทำไม เหมือนตัวคุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวทำไมฝั่งตรงข้ามไม่มีการตอบสนองหรือ take action อะไรกลับมาเลยนะอันเนี้ยพลังงานตรงเนี้ยพ่อหมอพ่อหมออีกแล้วผู้อ่านยอมรับตรงๆว่าเคยเกิดขึ้นในชีวิตของผู้อ่านเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการทำนายให้ตัวเองดูด้วยเหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันว่าไพ่จะให้คำตอบแบบไหนนะส่วนตัวเนี่ยนะอันนี้ขอเตือนนิดนึงนะว่าไม่ต้องเชื่อมากก็ได้นะฟังเอาไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับและคุณก็ลองพิจารณาเอาว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วกันเนาะวันนี้ผมใช้ deck ตั้งเดิมเลยนะ deck สำรับปกติที่เคยใช้มาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ นะถ้าภาพใบไหนที่มันมี อ่าเนื้อหาหรือมี อะไรที่มันเป็นเชิงสิบแปดบวกผมก็จะคว่ำกันแล้วกันเนาะ มาลองดูกันครับว่า จะเป็นยังไงทำไมถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทำไมถึงไม่มีการ take action อะไรกลับมา ในความพยายามในด้านของความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะครับมาลองดูกันว่าตัวเขาหรือเธอคนนั้นคิดอย่างไรขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆนะโอเคมาลองดูกันครับว่าทำไมถึงไม่มีการ take action อะไรกลับมาเลยนะครับทำไมความสัมพันธ์มันถึงไม่คลุมเครือหรือบางทีมันต้องหายไปอะไรแบบนี้จะให้ไพ่ค่อยๆเล่าเรื่องนะว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคผมสับแล้ว ใบแรกครับ สามไม้เท้า <coughs> เขาหรือเธอคนนั้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆ ทุกคนนึกหน้าถึงคนคนนั้นเอาไว้ให้หน่อยได้ไหมรบกวนหน่อยนึกถึงหน้าของคนคนนั้นให้หน่อยคนที่คุณอยากจะถามถึงอ่ะ นึกให้หน่อยอ่ะนึกนึกเสร็จปุ๊บ นึกถึงหรือตั้งเป้าหมายว่าเป็นคนคนนั้นนึกหน้าของคนคนนั้นเอาไว้นึกแล้วพยายามส่งพลังงานมาที่คลิปนี้ เป็นไปได้ลองทำมาให้หน่อยนะครับจะได้รู้ไปเลยว่าคนคนนี้มีเป้าหมายอะไรแล้วถ้าเกิดใครทำแล้วนะครับคือตั้งแต่เปิดคลิปมาก็เริ่ม นึกเลยอะไรเงี้ยกำลังสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ค่อย take action กับคุณ ใบแรกครับสาม ไม้เท้าถ้าเป็นคุณผู้หญิงเข้ามาดูนะ สาเหตุที่ตัวเขายังไม่ take action อะไรเพราะว่าตัวเขาเอง เหมือนกับ ประเด็นแรกนะ ยังโฟกัสในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความรักเช่นฐานะ ในกรณีที่ตัวคุณสวยมีฐานะการเงินการงานที่ดีกว่าเขา เขายังไม่ take action อะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาในตอนนั้นยังเทียบอะไรกับคุณไม่ได้ กับสองอันนี้เจ็บกว่า เขายังไม่คิดจะหยุดที่ใคร เขายังมองว่าคุณคือทางผ่านอยู่ยังไม่จำเป็นต้องจริงจังขนาดนั้น ประมาณว่าคบเสร็จ one night stand จบพอ หรือคุยไปขำๆพอหายเครียดหายเหงาพอแค่นี้ เพราะพลังงานของไพ่ใบนี้มันไปโฟกัสที่ตัวเขาเองเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองก็ตามตัวคุณอาจจะรู้ดีเพราะว่าเหตุการณ์ตรงนี้มันผ่านมาแล้ว นะครับ ไม่โฟกัสที่ฐานะอยู่เขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนก็เป็นเพราะตัวเขาเองไม่คิดจะชัดเจนกับคุณแต่แรกมองคุณเป็นเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้นนี่คือพลังงานใบจากไพ่ใบแรกนะครับ ใบที่สอง อืม เก้าถ้วยครับ ค่อนข้างสอดคล้องกับพลังงานแรกนะก็คือ สาเหตุที่เขายังไม่ take action หรือยังไม่ตอบอะไรกลับมานะครับเออเออลืมลืมลืมโทษโทษเมื่อกี้อ่านของคุณผู้หญิงให้ใช่ไหมของคุณผู้ชายยังไม่ได้อ่านให้ถ้าเป็นคุณผู้ชายเข้ามาดูนะครับ เหตุผลคล้ายๆกันเลยก็คือตัวผู้หญิงยังมีสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่จะมันจะต่างกับผู้ชายนะคือผู้หญิงอ่ะยังมีความฝันยังมีอะไรที่ยังอยากจะทำมากกว่าที่จะมาสนใจเรื่องความรักขนาดนั้น นะครับและทีเนี้ยมันก็มาสอดคล้องกับเก้าถ้วยไม่มันสอดคล้องในเหตุผลแรกก็คือโฟกัสในเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตมากกว่า โฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเองมากกว่าเห็นคุณค่าของตัวเองมากกว่าเลยไม่ได้จริงจังหรือจะต้องโฟกัสกับความสัมพันธ์ขนาดนั้น นะครับ ไม่ได้โฟกัสอะไรมากขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกว่า ความรักหรือสถานะ มันจำเป็นในชีวิตของเขาขนาดนั้นคือฟังแล้วอย่าเจ็บนะ เออมันห้ามก็ไม่ได้นี่หว่าฟังมันก็เจ็บได้ ฟังแล้วอย่ารู้สึกเศร้าใจคือไพ่มันบอกมาแบบนี้แต่ว่า จริงๆอาจจะมีเหตุผลอื่นก็ได้แต่เท่าที่โดยรวมมามันก็แบบนี้นะครับที่เขายังไม่ take action อะไรกับคุณยังคุยประวิงเวลาหรือบางคนก็หายไปแล้วด้วย ก็มาลองคุยลองแชร์ได้นะว่า กับคนที่คุณนึกถึงอะ ความสัมพันธ์มันเป็นยังไง ใบต่อมาครับนี่ครับสำคัญเลยแปดดาบ ไม่รู้นะว่ากับตัวคุณเองอะปฏิบัติกับเขาชัดเจนหรือเปล่า เอากรณีที่ชัดเจนถ้าปฏิบัติกับ เขาคนนี้หรือเธอคนนี้ได้อย่างชัดเจนแล้ว เป็นตัวเขาเองนั่นแหละครับที่ไม่สนใจเลยนี่แปดดาบปิดตาไม่สนใจเลยไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญขนาดนั้นสิ่งที่คุณทุ่มเทสิ่งที่คุณแสดงออกสิ่งที่คุณตั้งใจทำไปมันเป็นสิ่งที่เขามองไม่เห็นและรับรู้ไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้สนใจอะไรเขาสนใจแต่ตัวเองนี่เก้าเหรียญนี่สนใจแต่ตัวเอง กับอีกกรณีหนึ่งถ้าตัวคุณไม่ได้จริงจังเหมือนกัน ก็ตามนั้น ก็คือก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่จะมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาใส่ใจขนาดนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะ อืม ใจคอคนนี่มัน นะ ทำไมมันยากแท้อย่างถึงขนาดนี้ ไพ่ร่วง ใบสุดท้าย สองเหรียญ ฟังแล้วอย่าโกรธผู้อ่านนะ ไม่รู้ว่าเขาคิดจริงหรือเปล่าเขาหรือเธอคนนี้เขาต้องการเป็นผู้ คุม เกม ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ สองเหรียญในปกติเนี่ยมันความหมายดีนะแต่พอมาอยู่ในบริบทนี้ปุ๊บกลายเป็นความหมายนี้ไปทันทีเขาต้องการเป็นผู้คุมเกมเขาอยากจะเหนือกว่าคุณตลอด คุณดูภาพชายคนนี้สิที่กำลังมองเหรียญน่ะ เขาคิดว่าเขาควบคุมได้และตัวคุณน่ะก็จะเป็นเหมือนกับเหรียญสองเหรียญที่ต้องวนไปวนมาอยู่ในมือเขาตลอด เขาคิดว่าคุณคือของตายเอาพูดพูดกันแรงๆเลยนะ คุณคือของตายหรือไม่ก็ไม่ได้คิดว่าคุณเป็นอะไรมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วก็แค่คุยเท่านั้นให้คุณอยู่ในวงเวียนชีวิตของเขาไปเรื่อยๆแบบนี้แหละไม่ต้องชัดเจนก็ได้ อือหือ เจ็บนะนี่ มันเป็นสี่เหตุผล ที่ อเนจอนาถเหมือนกัน โตมเองก็เพิ่งเจอมา ถ้าอย่างของผู้อ่านเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไงแต่ถ้าเกิดเอาตามที่ผู้อ่านรู้จักคนคนนี้นะเอาขออนุญาตแชร์นะ ผู้อ่านจะมองไปที่สองใบนี้เป็นหลัก คือเขาโฟกัสที่อนาคตกับความมั่นคงเป็นหลักเขาก็เลยไม่ได้สนใจในความรักเลย นะครับ ไม่ได้สนใจในความรักไม่ได้สนอะไรแบบนั้นเลย นะ ไม่ได้สนใจว่าความรักหรือความทุ่มเทที่เรามีให้อะเป็นสิ่งสำคัญขนาดนั้นเพราะเขาโฟกัสแต่ความก้าวหน้าและชีวิตของตัวเองเป็นหลักมากกว่าไอ้เรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องความรักหรือแม้แต่เรื่องเซ็กส์เนี่ยมันเป็นแค่ปัจจัยรองที่ทำให้ชีวิตของเขามีชีวิตชีวามีความสุขประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งสำคัญอะไรเลย มันฟังแล้วดูเจ็บปวดยังไงไม่รู้อะแต่ว่ามันก็เจ็บจริงๆอะนะ แล้วทีนี้ สิ่งที่คุณควรทำควรควรจะทำอย่างไรผมว่าคุณรู้อยู่แล้วในใจแต่เราจะมายืนยันกันด้วยไพ่อีกรอบหนึ่งว่าคุณควรทำอย่างไรต่อไป ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีถึง ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะ ห้าสิบ แรกคุณน่าจะจบความสัมพันธ์นี้ไปแล้วแบบผมคือจบไปแล้ว ก็คือตัดจบไปแล้วคือคุณอาจจะตื่นรู้แล้วเข้าใจอะไรแล้ว ก็ปล่อยไปก็มาลองดูกันว่าไพ่จะอ่านแบบ เป็นวิธีการของคุณไหมกับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่เลยคือ ยังไม่มีใครหลุดพ้นจากสถานะวังวนอันอันจอมปลอมอันนี้ ผมใช้คำแบบนี้เลยนะ มาลองดูครับ ลองดู ว่าไพ่จะแนะนำอะไรต่อจากนี้ โอ้โห ขนลุกอะเพื่อนๆผู้อ่านขนลุกมาก ขนลุกจริงๆมันดีดออกมาเองอะเห็นไหมเมื่อกี้ดีดออกมาเองเลย strength ครับ เข้มแข็งไม่ใช่บอกให้อดทนนะเข้มแข็งครับคุณจงเข้มแข็งให้มากๆหรือใครที่เพิ่ง move on ออกเพิ่งออกมาจากชีวิตของเขากำลังจะ move on นี่ครับ strength นี่ จ่อให้ใกล้ๆกล้องเลยนี่ strength เห็นไหมครับอดทนเข้มแข็ง ไม่ให้ทนไม่ให้ฝืนนะคือให้เข้มแข็งกับตัวเองเข้มแข็งมากๆ อืม ใบที่สองครับ Hangman แต่เป็น Hangman กลับหัว ไม่ต้องฝืนครับถ้า Hangman คว่ำปกติมันแปลว่าต้องฝืนต้องทนพอ Hangman กลับหัวไม่ต้องทนครับไม่ต้องอยู่แบบนี้ไม่จำเป็นขนาดนั้น คุณมีคุณค่าพอผมขนลุกมาก อ่านทีไรก็ขนลุกทุกทีโอ้ยอีกแล้ว แปดถ้วย หันหลังครับและเดินออกมาได้เลย เดินออกมาซะอยู่ไปก็เท่านั้นเพราะคุณยังคู่ควรกับอะไรดีๆหันหลังจากถ้วยทองคำซะเพราะถนนด้านหน้าเห็นไหมยังมีพระจันทร์ที่สวยงามรออยู่ ไอความสัมพันธ์ที่คลุมเครือแบบนี้ ไม่ต้องไปจมกับมัน ยังมีประโยชน์ Nine of Swords คุณจะมีอาการปวดหัวบ้างใช่ไหมในช่วงนี้ขอทักนิดนึง ไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวล Nine of Swords กังวลไปก็เท่านั้นอย่าอย่าไปกังวลเลย แรกๆคุณจะทุกข์แรกๆคุณจะหวงเหวงอ่ะเก้าเก้าเก้าดาบอ่ะนะ คุณจะหวงเหวงมากๆ อุ้ยไฟดับ แป๊บหนึ่งนะไฟดับ ดับได้ไงเนี่ย อ่ะโอเค เอาดับอีกแล้ว อืม ผู้เพื่อนๆเชื่อไหมผมพยายามจะสับหนีนะไพ่ใบเนี้ยกลับมาเจอใหม่อีกแล้ว มีสองความหมายนะสองใบเนี้ย คืออะไรรู้ไหม ถ้าเก้าดาบใบแรก ถ้าคุณคือถ้าคุณคิดจะทนต่อนะ เดทคุณตายทั้งเป็น เพราะเขาจะไม่มีวันเห็นคุณค่าของคุณหรอกครับคนคนนี้ไม่มีวัน ผมใช้คำนี้เลยนะไม่มีวัน ไม่ต้องพยายามครับไม่ต้องฝืนไม่มีไพ่ใบไหนแนะนำให้คุณฝืนหรือทนเลย มีแต่เข้มแข็งไม่ต้องฝืนหันหลังออกมา แรกๆอ่ะถ้าคุณออกมาแล้วแรกๆมันจะโหวงหน่อยแต่อีกไม่นานครับเดทครับคุณจะฟื้น คุณจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณเลือกจะทน คุณจะเครียดเปล่าๆคุณจะตายทั้งเป็น ตัดสินใจเอานะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ที่ไม่ชัดเจน ที่เขาไม่ take action อะไร ไพ่เหล่านี้ได้แนะนำให้คุณแล้ว คุณเป็นผู้พิจารณาและรับเลือกได้เลย โอเค ผมก็ไม่เห็นอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้ใจของคุณเป็นสุขนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปครับ สวัสดีครับ